หมอดูดังเผยชะตาลุงพลเจอราศีเข้าเรือนศุภะ ส่งผลต่อชีวิตมาก รายการโหนกระแสวันที่สิบกันยายน หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในฐานะผู้ดำเนินรายการ ผลิตในนามบริษัทดีคืนดีวันจำกัด ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางช่องสาม กดเลขสามสิบสาม ได้สัมภาษณ์อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เลขาธิการสถาบันพยากรศาสตร์ หลังราหูเพิ่งย้ายเข้าวันที่สิบกันยายน คุณหนุ่มกรรชัยสัมภาษณ์ว่า ทำไมเปลี่ยนเป็นราชสีห์ อาจารย์ลักษณ์บอกว่าตามดวงเดิมจะตายตอนสี่สิบเก้า ครูบาอาจารย์ทายว่าจะหมดอายุไข เลยย้ายบ้าน จะไม่ใช่ลักษณ์เลขานิเทศแล้ว ใช้ลักษณ์ราชสีห์ชื่อนั้นเหมือนตายไปแล้ว ราหูมันก็ย้ายปกติทุกปีครึ่ง ราหูย้ายที แต่ถ้าเกิดราหูจะย้ายมาอยู่ราศีพฤษภแบบนี้สิบแปดปี อีกรอบหนึ่งก่อนหน้านี้คนเกิดมิถุนธนูเหมือนมีเคราะห์ แต่ตอนนี้มิถุนธนูโป่งแล้วเพราะราหูย้ายไปพฤษภ คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยสัมภาษณ์ต่อว่าตกลงณตอนนี้ราหูย้ายเมื่อไหร่ย้ายหรือยัง อาจารย์ลักษณ์บอกว่าย้ายเมื่อคืนนี้เวลา สองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีตามคัมภีร์สุริยญาตเป็นคัมภีร์โหร ราหูคืออะไร ในมุมดาราศาสตร์ว่ากันเรื่องจุดคาดหรือจุดดำ ราหูในมุมโหราศาสตร์ก็เป็นเทพพเคราะห์หรือเป็นหนึ่งในเทวดานพเคราะห์ เป็นหนึ่งในเทวดาที่เป็นตัวแทนของใคร ราหูเป็นเงาก็บันเทิง ดาราเงาก็ผับ เทค บ่อน บาร์ ราตรี ราหูในความหมายโหราศาสตร์ราหูก็คือเงา คือมายาไม่ใช่ดาวดวงหนึ่งเหมือน the sun the moon ราหูคือเงาเงาของความเป็นโลภะ โมหะ เงาของโลกอันประกอบด้วยดารานักแสดงมายาดูดวงมาสามสิบปีดาราคนไหนดาวราหูไม่เด่นดังไม่ได้ นักการเมืองดาวราหูต้องเด่น มหาเศรษฐีต้องเด่นต้องเด่นในพื้นดวงชะตาเดิม ราหูย้ายครั้งนี้ ราหูไหนส่งผลกระทบมากที่สุด อาจารย์ลักษณ์บอกว่าพฤษภกับพิจิก ตั้งแต่ สิบ กันยายน ตีสองห้าสิบเอ็ดนาที คือเมื่อคืนนี้ ราหูโยกย้ายจากมิถุนไปราศีพฤษภ แปลว่า ราหูทับราศีพฤษภ แล้วบรรดาหมอดูทั่วๆไป ที่มีความรู้ความเข้าใจ ราหูโคจรทับราศีใคร เช่นที่ผ่านมาทับราศีมิถุนสองปีครึ่ง ก่อนหน้าโน้นทับราศีกรกฎ ราหูทับราศีไข่ ถ้าตามทฤษฎีทางโหราศาสตร์ โดยจังหวะมักป่วย ตายเจ็บ ย้ายบ้าน ซ่อมบ้าน ซ่อมรถ โดยจังหวะสถิติมักเป็นแบบนี้ เมื่อราหูโคจรทับราศีใด ดูแล้วไม่ค่อยดี แต่ต้องตามบรรดาผู้มีเกิดราศีมิถุนกับธนู ว่าเวลาครึ่งนับตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันที่ สิบ กันยายน ดวงชะตามักย่ำแย่ แต่โดยสถิติส่วนใหญ่ย่ำแย่ แล้วต้องแก้ยังไง หลังจากนี้ราหูยกเข้าพฤษภ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน ปีนี้ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีครึ่ง ถ้าย้ายแล้วถูกกัน จะไปไกลจะดีมาก แต่ถ้าย้ายไปแล้วทับมุมไม่ดีก็ไม่ดี ทุกคนมีพื้นชะตาเดิม ถ้าใครมีพื้นชะตาเดิมดี ตั้งรับดี เช่นเป็นคู่มิตร เช่นพระเสาร์กุมชะตา ต้องไปหาหมอดูดวง ส่วนตัวว่าพื้นชะตามีอะไรตั้งรับ แต่มีข้อยกเว้นเลย สำหรับชาวราศีพฤษภ อสุรินมาศ เมน กุมลัก เมษ พฤษภ ตามจักร เลิศแล้ว ชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ ยศยิ่ง หมื่นนา เป็นทหารชาญแก้ว หยุดกล้ากลางนรงค์ ทฤษฎีนี้ลึกเลย โหรทั่วไปไม่รู้ทฤษฎีนี้ มันหมายถึงว่าถ้าผู้ใดก็ตาม อยู่ราศีพฤษภ หรือเมษ ราหูโคจรทับลักษณ์ แปลว่า ยศยิ่งหมื่นหนา แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงคนบันเทิง หรือนักธุรกิจ หรือใครก็ตาม ที่อยู่ราศีพฤษภจากนี้ไปปีครึ่ง มีเกณฑ์ได้เกณฑ์นี้ เรียกได้ว่าเป็นเกณฑ์ที่เรียกที่ ที่เจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ดีมาก ประสบความสำเร็จแบบดีมาก อันนี้ดีแล้วที่ไม่ดีล่ะ ส่วนใหญ่ราหูทับมันไม่ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะใครก็ตาม การสูญเสีย การซ่อมแซม แต่คราวนี้มีความมั่นใจว่า ราหูเข้าทับพฤษภคราวนี้ดี ดีทั้งดวงเมืองประเทศไทย ราศีพฤษภเป็นเรือนการเงินของดวงประเทศไทย จะมีการหมุนเงินสภาพคล่อง ทางการเงิน รูปแบบการเงิน วงการทีวี วงการสื่อต่างๆที่ซบเซา มันจะฟื้นฟูขึ้นมา ที่ผ่านมาราหูอยู่ราศีมิถุน อยู่ในเรือนพุธ พุธกับราหูเป็นศัตรูต่อกัน ก่อนหน้านั้นราหูอยู่เรือนจันทร์ ราหูไล่กินจันทร์อยู่แล้ว ก่อนหน้านั้นมีแต่ปัญหา แต่ตอนนี้ราหูในเรือนศุกร์ ศุกร์คือดาวแห่งความสุข คือความบันเทิง ความรุ่งเรืองรื่นเริง จากนั้นหนุ่มกรรชัยถามถึงดวงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นวันเกิดและราศีลุงพล เวลาถามถ้าดูดวงเป็นมหาชนได้ แต่พอเจาะจงบุคคล มันไม่ได้มีแค่วันที่ มันต้องคำนวณ แต่ถ้าดูแบบรวมๆ อยากรู้เรื่องชาวบ้านเหรอ ราหูเข้าสู่เรือนศุภะที่เป็นดาวมัวหมอง จะมีเรื่องให้ไม่สบายใจ จากนี้ไปยาวๆ ไม่สามารถหยุดสภาวะที่เกิดจากสภาวะที่ไม่คุ้นในความเป็นตัวเอง ราหูคือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง ภัยพิบัติโดยปานเวท เมื่อใดที่เกิดปัญหาความวุ่นวาย การเปลี่ยนแปลงหรือภัยพิบัติ วิบากกรรมต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศ หรือตัวบุคคล ในทางโหราศาสตร์ ดาวราหูก็มักจะถูกพาดพิง อ้างอิงถึงเสมอ ว่าเป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลง ความวุ่นวาย อุปสรรค โรคภัย หรือภัยพิบัติต่างๆนั้น ทั้งนี้เพราะดาวดวงนี้เป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ที่ให้โทษรุนแรง ราหูหรือพระราหูคือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวราหูจรเข้าทับลัคนา ลักวัย อายุจรของใครก็ตาม รับรองได้ว่าชีวิตของเขาจะพบกับการเปลี่ยนแปลง รวมถึงความวุ่นวายอุปสรรค การเจ็บป่วย อุบัติเหตุ หนี้สิน ปัญหาด้านการเอกสาร ข้อตกลงข้อสัญญา ระเบียบข้อบังคับ คดีความ โยกย้ายอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอน ถ้าถามว่าจะมีทางออกอย่างไร ก็คงต้องตอบว่าทำใจครับ เรื่องอย่างนี้อย่าไปวิตกกังวลมากนัก พอราหูเข้ามากระทบกับชีวิตใครแล้ว ส่วนใหญ่เจ้าชะตาก็มักจะมีอารมณ์วูบวาบ เห็นผิดเป็นชอบ มัวเมาลุ่มหลง อะไรได้ง่ายๆ ถูกหลอกก็ง่ายด้วย ทางออกที่ดีก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความมีสติ รอบคอบ ไม่ประมาท ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะช่วยได้มากครับ ตามหลักโหราศาสตร์ พระราหู หรือดาวราหู ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเราทุกคน ในดวงชะตาของเราทุกคน ต้องมีดาวราหูอยู่ในดวงชะตาอยู่แล้ว และเราก็ต้องได้รับอิทธิพลจากดาวราหู ทั้งในด้านดีและร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกปฏิบัติได้ กำหนดหนักเบา และเลือกใช้ในส่วนที่ดีของราหูได้